คนยิงระเบิดต่อสู้รถถังยานเกราะ 1800ยิง
อะไรจะขนาดนั้น
กระจายเอกกระจายครับ
โอ้โห
หายไปแล้วครับเป้าของทหารปืนใหญ่เมื่อวาน
ตัวเอ็กที่เคยเว้นไว้วันนี้เราขอนะครับ ตัวเอ็กที่เคยเว้นไว้วันนี้เราขอ
พม่ามี One Tow One Take ผมมี one shot one kill ครับ
อีกหนึ่งช็อตครับหนึ่งช็อต
โอ้โหตายแล้ว
เขาราชาในถอยไปอีก2 เซนนะครับ
โอ้โห อนาคตเขาที่ถึงเพชรบูรณ์นะผมว่านะ
จริงถอยไปเรื่อยครับเนี่ย
ท่านผู้มีเกียรติครับ อย่าลบนำแสดงวันนี้